จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า อะไรคะ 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 เอาลูกชิ้นใส่จานให้หน่อยนะคุณยาย แล้วเอาน้ำจิ้มราดด้วย แล้วก็กินข้าวกัน ไป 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 กินนี่ กินนี่ ขาดอยู่นะยาย ยาย โอ้ ไม่ใช่ ไป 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 โอ้ย เอามา คนละใบ มา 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 ไป รู้เรื่องทุกอย่างเลย มา มาเร็วๆ มา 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 เปิดเสียงนะคะ มา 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 อู้หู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 
พี่เพชรไปเลย
มากินข้าวนะคะ
ไปเลยนะพี่เพชร
มา มา อย่ามาเร็ว น้องเพชร มากินข้าวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ ให้หยิบเลย ให้หยิบเหรอคะ ไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยายทำให้ มา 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 มาลูกมา มันไม่กินผักนี่ ผักมันมีผัก หมักผักหน่อย เออ ลุยเลย แล้วก็จะได้อาบน้ำใส่ชุดนอน มา ไปเอาเห็ดมาแล้วใส่อีกนี่ เอากินข้าวก่อนนี่ เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง เออ นั่ง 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 เออ มันยำ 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 กินเลยค่ะ ยายอนุญาตให้กินค่ะ โอ้ ไม่เอา ลุยนะคะ ให้กินนะคะ นี่มะเขือเทศค่ะ นี่มะเขือเทศ นี่ นี่ นี่ใส่มือยุบเลย นี่ นี่มะเขือเคี้ย นี่ นี่ นี่มะเขือเคี้ย นี่แครอท นี่ผัดเส้นมีทุกอย่างเลย จูบกัน จูบมาเสร็จกันเด้อ แต่ว่าเขาอิ่มแน่นะ ก็เลยว่าเขาสิบ่กินหลายปานใดดอก กินเลยค่ะ กินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับผัดเส้น เมื่อเช้านี่กินข้าวต้ม เมื่อเที่ยงก็กินข้าวต้ม มีมันผัดเส้นมันสิมีมะเขือเทศ แครอท ผักกาดขาว เขาจะมักกิน กินผักทุกอย่าง กินเลยค่ะ เส้นหนูก็กินได้ เนี่ย ขอให้มีผักโอ้ยเก่งจังเลย กินซ้อนไงมันยังได้กินคำไง อันซ้อนน้อยๆกินแล้วมันเหี่ยเหมือน น้อยๆมันกินบ่ได้ ปล่อยเลย กินได้ทั้งไรก็กินเออนะเขาจะกินผักมะเขือเทศมันนี่ได้หัน เนี่ยมะเขือเทศอุ้ย อุ้ย มานะอร่อยไหมลูกอร่อยวะแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่โอ้แซ่บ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  แซ่บหลายบ่แซ่บหลายบ่ เออ แซ่บหลายบ่แซ่บหลายบ่ ไอ้ เก่งแน่เก่งกินผัก ผักเก่งหลาย โอ้ย งัดคักงัดแน่ หนุ่มพอยดิดิ งัดคักงัดแน่จ้วงหงายหลังเฮ้ยให้นางกระเฮ็ดคักให้คนหัวขวัญเจ้าของ เฮ้ยโตตลกไปนี่ละเอ้ามาโอ้นี่ก็สิหงายโอ้ เอาเฮ็ดคือกันโอ้ยบ่หงายก็ได้บ่หงายก็ได้ โอ้ย เอากิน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 ก่อนกินก่อนแล้วค่อยเล่น กินก่อนค่ะ กินก่อนกิน